5. นิวาปสูตรว่าด้วยเหยื่อล่อเนื้อ 261 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุเหล่านั้นรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย นายพรานเนื้อมิได้ปลูกหญ้าไว้สำหรับฝูงเนื้อด้วยคิดว่า เมื่อฝูงเนื้อกินหญ้าที่เราปลูกไว้นี้จะมีอายุยั่งยืน มีผิวพรรณดี มีชีวิตอยู่ยืนนาน ที่แท้นายพรานปลูกหญ้าไว้สำหรับฝูงเนื้อด้วยมีความประสงค์ว่า ฝูงเนื้อที่เข้ามาสู่ทุ่งหญ้าที่เราปลูกไว้นี้แล้ว จะลืมตัวกินหญ้า เมื่อเข้ามาแล้วลืมตัวกินหญ้าก็จักเผลอตัว เมื่อเผลอตัวก็จักเลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็จะถูกเราทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านี้ ฝูงเนื้อที่ถูกนายพรานจับ 262 ภิกษุทั้งหลาย บรรดาฝูงเนื้อเหล่านั้น ฝูงเนื้อที่หนึ่งเข้าไปสู่ทุ่งหญ้า ที่นายพรานปลูกไว้แล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็เผลอตัว เมื่อเผลอตัวก็เลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ฝูงเนื้อที่หนึ่งนั้น ก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ 263 ภิกษุทั้งหลาย เนื้อฝูงที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า เนื้อฝูงที่หนึ่ง ที่เข้าไปในทุ่งหญ้าของนายพรานเนื้อ ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็เผลอตัว เมื่อเผลอตัวก็เลินเล่อ เมื่อเลินเล่อถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนื้อฝูงที่หนึ่งก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ ทางที่ดีเราควรงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า แล้วจึงงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า ครั้นถึงเดือนสุดท้าย แห่งฤดูร้อนจึงเป็นเวลาที่หญ้าและน้ำหมดสิ้นแล้ว ฝูงเนื้อฝูงนั้นก็มีร่างกายซูบผอม เมื่อมีร่างกายซูบผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไป จึงพากันกลับมาสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานนั้นปลูกไว้อีก ฝูงเนื้อนั้นพากันไปที่ทุ่งหญ้านั้น ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็เผลอตัว เมื่อเผลอตัวก็เลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้เนื้อฝูงที่สองก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้264 ภิกษุทั้งหลาย ฝูงเนื้อที่สามคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า ฝูงเนื้อที่หนึ่งเข้าไปในทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ฝูงเนื้อที่หนึ่งก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ และฝูงเนื้อที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า ฝูงเนื้อที่หนึ่งเข้าไปสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า จึงงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่หญ้าและน้ำหมดสิ้น เนื้อฝูงนั้นมีร่างกายซูบผอม เมื่อมีร่างกายซูบผอม กำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไป จึงพากันกลับมาทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั่นอีก ฝูงเนื้อนั้นพากันเข้าไปสู่ทุ่งหญ้านั้น ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็เผลอตัว เมื่อเผลอตัวก็เลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ฝูงเนื้อที่สอง นั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจนายพรานไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ครั้นแล้วเราจะไม่เข้าไปในทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น จักไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปแล้ว ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็จักไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็จะไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็จักไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น แล้วจึงเข้าไปซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ครั้นซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้านั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปสู่ทุ่งหญ้านั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็ไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็ไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็ไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นนายพรานเนื้อกับบริวารมีความคิดว่า เนื้อฝูงที่สาม นี้เป็นสัตว์ฉลาดเหมือนมีฤทธิ์ ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา จึงกินหญ้าที่ปลูกไว้นี้ได้ เราไม่รู้ ทั้งทางมาและทางไปของพวกมัน ทางที่ดีพวกเราควรเอาไม้มาขัดเป็นตาข่ายล้อมรอบทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นี้ บางทีเราจะพบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สาม ในที่ซึ่งเราจะไปจับพวกมันได้ พวกเราจึงช่วยกันเอาไม้มาขัดเป็นตาข่าย ล้อมทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นั้น นายพรานเนื้อกับบริวาร ก็ได้พบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สาม ซึ่งในที่เขาไปจับพวกมันได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แม้เนื้อฝูงที่สามนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ ฝูงเนื้อที่รอดมือนายพราน 265 ภิกษุทั้งหลาย เนื้อฝูงที่สี่คิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า เนื้อฝูงที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ และเนื้อฝูงที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า เนื้อฝูงที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า และจึงงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้เนื้อฝูงที่สองนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ อันหนึ่ง เนื้อฝูงที่สามคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า เนื้อฝูงที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้เนื้อฝูงที่หนึ่งนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจนายพรานไปได้ และเนื้อฝูงที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า เนื้อฝูงที่หนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อฝูงที่หนึ่งนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจนายพรานไปได้ ทางที่ดีเราควรงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่องดกินหญ้าที่เป็นภัยแล้ว ก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า แล้วจึงงดกินหญ้าโดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้เนื้อฝูงที่สองนั้น ก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานเนื้อไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ครั้นแล้วเราจะไม่เข้าไปยังทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น จักไม่ลืมตัวกินหญ้า เมื่อไม่เข้าไปแล้ว ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็จักไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็จักไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็จักไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไร ได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น แล้วจึงเข้าไปซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ครั้นซุ่มอาศัยอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้านั้น แล้วไม่เข้าไปสู่ทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อเข้าไปยังทุ่งหญ้านั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็ไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็ไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็ไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น ครั้งนั้นนายพรานเนื้อกับบริวารมีความคิดว่า ฝูงเนื้อที่สามนี้เป็นสัตว์ฉลาดเหมือนมีฤทธิ์ ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา นายพรานเนื้อกับบริวารก็ได้พบที่อยู่ของฝูงเนื้อที่สาม ในที่ซึ่งเขาจะไปจับพวกมันได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ฝูงเนื้อที่สามนั้นก็ไม่รอดพ้นจากอำนาจนายพรานเนื้อไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรอาศัยอยู่ ในที่ซึ่งนายพรานเนื้อกับบริวารไปไม่ถึง ครั้นแล้วก็ไม่ควรเข้าไปยังทุ่งหญ้าที่นายพรานเนื้อปลูกไว้นั้น เมื่อไม่ลืมตัวกินหญ้าก็จักไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็จักไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็จักไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น แล้วจึงซุ่มอาศัยอยู่ในที่ซึ่งนายพรานเนื้อกับบริวารไปไม่ถึง ครั้นซุ่มอาศัยอยู่ในนั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปยังทุ่งหญ้าที่นายพรานปลูกไว้นั้น ไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ เมื่อไม่เข้าไปยังทุ่งหญ้านั้นไม่ลืมตัวกินหญ้าอยู่ก็จักไม่เผลอตัว เมื่อไม่เผลอตัวก็จักไม่เลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อก็จักไม่ถูกนายพรานเนื้อทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในทุ่งหญ้านั้น ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นพรานเนื้อกับบริวารคิดเห็นว่า ฝูงเนื้อที่สี่เป็นสัตว์ฉลาดเหมือนมีฤทธิ์ ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา จึงกินหญ้าที่ปลูกไว้นี้ได้ อันหนึ่งเราไม่ทราบทางมาและทางไปของพวกมันเลย ทางที่ดีพวกเราควรเอาไม้มาขัดเป็นตาข่าย ล้อมรอบทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้โดยรอบ บางทีเราจะพบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สี่ ในที่ซึ่งเราจะไปจับพวกมันได้ พวกเขาจึงเอาไม้ขัดเป็นตาข่ายล้อมทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้นั้น แต่ก็ไม่พบที่อยู่ของเนื้อฝูงที่สี่ ในที่ซึ่งตนจะไปจับเอา ครั้งนั้น นายพรานเนื้อกับบริวารจึงคิดตกลงใจว่า ถ้าเราจะขืนรบกวนฝูงเนื้อที่สี่ให้ตกใจ เนื้อเหล่านั้นที่ถูกเราทำให้ตกใจแล้ว ก็จะพลอยทำให้ฝูงเนื้ออื่นๆตกใจไปด้วย ฝูงเนื้อทั้งหลายคงจะไปจากทุ่งหญ้าที่ปลูกไว้จนหมดสิ้น ทางที่ดีพวกเราควรวางเฉยในฝูงเนื้อที่สี่เสียเถิด นายพรานเนื้อกับบริวารก็วางเฉยกับฝูงเนื้อที่สี่เสีย เมื่อเป็นเช่นนี้ฝูงเนื้อที่สี่จึงรอดพ้นจากอำนาจนายพรานเนื้อไปได้266 ภิกษุทั้งหลาย เราจะเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเนื้อความได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในคำเปรียบเทียบนั้น มีคำอธิบายดังต่อไปนี้ คำว่าทุ่งหญ้านั้น เป็นชื่อแห่งกามคุณห้า คำว่าในพรานเนื้อนั้นเป็นชื่อของมารผู้มีบาป คำว่าบริวารของนายพรานเนื้อนั้นเป็นชื่อของบริวารของมาร คำว่าฝูงเนื้อนั้นเป็นชื่อของสมณพราหมณ์ทั้งหลาย เปรียบเทียบนักบวชกับฝูงเนื้อ 267 ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้น สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เข้าไปหากามคุณห้า ที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรแล้วลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อเข้าไปหากามคุณห้านั้น ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า ก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งว่า เปรียบเหมือนฝูงเนื้อที่หนึ่งนั้น 268 ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เข้าไปหากามคุณห้า ที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรแล้ว ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อเข้าไปหากามคุณห้านั้นแล้วก็ลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบ กามคุณห้านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ แม้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารได้ ทางที่ดีพวกเราควรงดบริโภคกามคุณห้า อันเป็นโลกามิตรเสียโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้วควรหลีกไปอยู่ในราวป่า แล้วจึงงดบริโภคกามคุณห้าอันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้วก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า สมณพราหมณ์เหล่านั้น มีผักดองเป็นอาหารบ้าง มีข้าวฟ่างเป็นอาหารบ้าง มีลูกเดือยเป็นอาหารบ้าง มีกากข้าวเป็นอาหารบ้าง มีสาหร่ายเป็นอาหารบ้าง มีรำเป็นอาหารบ้าง มีข้าวตังเป็นอาหารบ้าง มีกำยานเป็นอาหารบ้าง มีหญ้าเป็นอาหารบ้าง มีมูลโคเป็นอาหารบ้าง มีเง่าไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง บริโภคผลไม้หล่นเองดำรงอัตภาพอยู่ในราวป่านั้น ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่อาหาร และน้ำหมดสิ้น เธอเหล่านั้นมีร่างกายซูบผอม เมื่อมีร่างกายซูบผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไปเจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมแล้วพวกเธอก็กลับหันหน้าเข้ามาหากามคุณห้า อันเป็นโลกามิตรนั่นอีก เมื่อเข้าไปหาแล้วลืมตัวบริโภคกามคุณห้า ก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้น ก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สองนี้เปรียบเหมือนเนื้อฝูงที่สองนั้น 269 ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่สาม คิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่พ้นอำนาจของมารไปได้ และสมณพราหมณ์พวกที่สองคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่พ้นอำนาจของมารไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรงดบริโภคกามคุณห้า อันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า แล้วจึงงดบริโภคกามคุณห้าอันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้วก็หลีกไปอยู่ตามราวป่า เธอเหล่านั้นมีผักดองเป็นอาหารบ้าง บริโภคผลไม้ที่หล่นเองดำรงอัตภาพอยู่ในราวป่านั้น ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่อาหารและน้ำหมดสิ้น เธอเหล่านั้นก็มีร่างกายซูบผอม เมื่อมีร่างกายซูบผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไปเจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมแล้ว พวกเธอก็กลับหันหน้าเข้าหากามคุณห้า อันเป็นโลกามิตรนั้นอีก เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมแล้ว พวกเธอก็กลับหันหน้าเข้าหากามคุณห้า อันเป็นโลกามิตรนั้นอีก เมื่อเข้าไปหาแล้วลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาท เมื่อประมาทก็ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้น ก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ทางที่ดีพวกเรา ควรจะเข้าไปอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้าอันเป็นโลกามิตรนั้น ครั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณห้า ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็จะไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็จะไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น จึงอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้า ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรนั้น ครั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้า แล้วไม่เข้าไปหากามคุณห้า ที่มารล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า ก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณนั้น แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันหรือชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคต จะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่สามนั้นไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสมณพราหมณ์พวกที่สามนี้เปรียบเหมือนฝูงเนื้อที่สามนั้น270 ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่สี่มีความคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ และสมณพราหมณ์พวกที่สองมีความคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรงดบริโภคกามคุณห้าอันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภค ที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า เธอเหล่านั้นควรงดจากกามคุณห้า ที่เป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้นก็ไม่พ้นไปจากอำนาจของมารได้ อันหนึ่ง สมณพราหมณ์พวกที่สาม มีความคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ และสมณพราหมณ์พวกที่สอง มีความคิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่า สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ทางที่ดีพวกเราควรงดบริโภคกามคุณห้าอันเป็นโลกามิตรโดยสิ้นเชิง เมื่องดบริโภคที่เป็นภัยแล้ว ควรหลีกไปอยู่ตามราวป่า เธอเหล่านั้นงดบริโภคกามคุณห้า อันเป็นโลกามิตร เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้นก็ไม่พ้นจากอำนาจของมารไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรเข้าไปอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้า ที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ครั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้าแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณห้าที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น แล้วจึงอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้า ที่มาล่อไว้ ซึ่งเป็นโลกามิตรนั้น ครั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆกามคุณห้าแล้ว ก็ไม่เข้าไปหากามคุณห้าที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นมีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกเที่ยง หรือหลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้แม้สมณพราหมณ์พวกที่สามนั้นก็ไม่พ้นจากอำนาจไปได้ ทางที่ดีพวกเราควรอาศัยอยู่ในที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยอยู่ที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณห้า ที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้านั้น แล้วจึงอาศัยอยู่ในที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยในที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปหากามคุณห้า ที่มาล่อไว้ซึ่งเป็นโลกามิตรนั้น ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้า ไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณห้าก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำอะไรอะไรได้ตามใจชอบในกามคุณห้า ซึ่งเป็นโลกามิตรนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่สี่นั้นจึงพ้นจากอำนาจของมารไปได้ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสมณพราหมณ์พวกที่สี่นี้เปรียบเหมือนฝูงเนื้อที่สี่นั้น แดนที่มารตามไปไม่ถึง 271 ที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึงเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามคุณและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌาน ที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำมารให้ตาบอด คือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่งเพราะวิตกวิจารสงบระงับไป ภิกษุบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่วิตกไม่วิจารมีแต่ปิติ และสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่า ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะปิติจางคลายไปภิกษุมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานและพระอริยทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุขเราเรียกภิกษุนี้ว่า ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่งเพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุบรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่า ได้ทำมารให้ตาบอด คือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่งเพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญาไม่กำหนด นานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้ เราเรียกภิกษุนี้ว่าได้ทำมารให้ตาบอด คือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอยถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่งเพราะล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้เราเรียกภิกษุนี้ว่า ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่ง เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุอากินจัญญายตนะฌานอยู่โดยกำหนดว่า ไม่มีอะไร เราเรียกภิกษุนี้ว่าถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น อีกประการหนึ่งเพราะล่วงอากินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ เราเรียกภิกษุนี้ว่าถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น ภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่งเพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ก็เพราะเห็นด้วยปัญญา เธอย่อมมีอาสวะสิ้นไป เราเรียกภิกษุนี้ว่า ได้ทำมารให้ตาบอด คือทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น และข้ามพ้นตัณหาอันเป็นเครื่องข้องอยู่ในโลกได้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสภาสิทธินี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล นิวาปสูตรที่5จบ